สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ <laughs> อยู่เกม Yulgang PC นะครับ ก็วันนี้โรงงานผมหยุดแล้วนะครับ ก็เลยเออชิวๆวันนี้อัดคลิปลงช่องดีกว่านะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาเวลด้วยนะครับ ไม่ได้เวลมาหลายวันนะครับ พอดีว่าเออมีอุบิเหตุนิดหน่อยนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปหรือว่าไม่ได้มา stream เลยนะครับ คลิปนี้ก็เข้าถ้ำเนาะพอดีว่าเหมือนจะมีช่วงนี้มันมีกิจกรรมปาร์ตี้ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ ที่ปาร์ตี้กันแล้วจะได้ค่าประสบการณ์เยอะนะครับ ก็อย่างที่ติดตามผมมาเนาะก็ผมนั้นเล่นประมาณสักสามปีแล้วเนาะตอนแรกผมเล่นแค่สองตัวเองนะ ตอนนี้ก็แบบว่าโอ้โหโคตรจะล้นนะครับ ตอนนี้คือว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เปิดอยู่สิบสองจอก็คือสิบสองตัวนะฮะ ตอนนี้เล่นอยู่สิบสองตัวด้วยกันนะครับ คือตี้แรกเต็ม ตี้สองล้นนะครับ ตี้แรกก็จะเป็นแบบปาร์ตี้แบบค้าๆกันแบบหลากหลายอาชีพนะครับ แต่ว่าตี้ที่สองนี่จะมีมีธนูสามตัวนะครับ แล้วก็มีทวนตัวหนึ่งแล้วก็มีหมอนะครับ ตอนนี้ยืนยิง monster สองตัวอยู่นะครับ รู้สึกเหมือนจะได้ค่าประสบการณ์ประมาณตัวละแสนห้านะครับ ไม่กดยา ถ้ากดยาธนู เอ่อ เดี๋ยวนะผมดูธนูก่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่าหมอหมอก็ไม่กดยานี่หว่า เดี๋ยวกดยาให้หมอดีกว่าอ่ะถ้ากดยาได้ตัวละประมาณสามแสนกว่าๆนะครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆผมชอบไปเวลตรงพิภพมากกว่านะ รู้สึกว่ามันฟาร์มสนุกดีนะฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละที่มันค่อนข้างที่จะเต็ม แล้วก็เหมือนตอนนี้จะมีเป้าหมายใหม่แล้วครับ มีการเปลี่ยนเป้าหมายเล็กน้อยนะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ไปเซียนสามก็คือเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะฮะก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองไปดีกว่าถ้าไหนๆไหนๆไหนๆก็เล่นแล้วนะครับ จะดองอยู่ที่เซียนสองก็น่าจะเสียดายเนาะก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาเวลนะครับ ด้วยมนทินที่มีมีอยู่ในคลังก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เอ่อผมเอามิโกะกลับมาเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อตัวมันเหลือนะครับ จริงๆเฮ้ยจริงๆผมน่าจะเอาฮันกวางมาด้วย <laughs> เออเอาฮันกวางมายืนดูดด้วยดีกว่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งเออน่าสนใจ ตอนนี้กี่จอเนี่ย ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จอ ตอนนี้เปิดอยู่สิบสามจอนะครับ โอ้โห บวกอัดคลิปด้วย ซี พี ยู วิ่งไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย วิ่งได้เปล่า วิ่งร้อยยัง โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ ได้พอดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวความจะพังสักเท่านี้แหละ ฮันกวางเอาไว้ขายของดีแล้วนะครับ ก็ เอ่อถ้าผมจะแนะนำว่าอาชีพไหนควรเล่นไม่ควรเล่นนี้ผมเป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเนาะในการที่จะเริ่มเริ่มเล่นใหม่นะครับ ถ้าถามผมว่าอาชีพไหนควรเล่นก็ความชอบเลย เอาความชอบดีกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าอาชีพไหนประหยัดเงินนะครับ ประหยัดแบบสายประหยัดเลยโคตรโคตรจะประหยัดก็ เอ่อถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยผมยกให้อาชีพดาบนะฮะเป็นสายที่ประหยัดนะครับ หมายถึงว่าสัก อ่าเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลแปดสิบเนี่ยดาบค่อนข้างประหยัดนะครับ แต่ถ้า เอ่อ เป็นอาชีพที่เอ่อจะพูดว่ายังไงล่ะ อาชีพที่แบบเล่นสบายช่วงร้อยสิบเนี่ยผมยกให้ธนูนะครับ เพราะว่าธนูเนี่ยมันแบบ มันยืนยิงแบบชิวๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดธนูให้ดูตัวหนึ่งอ่ะเลเวล เอ่อธนูอ่ะธนูผมปั้นใหม่ดีกว่าอ่ะธนูเลเวลร้อย ร้อยสิบสามแล้วกันนะฮะธนูเลเวลร้อยสิบสามของผมเนี่ย ชึบโอเค นี่ ธนูร้อยสิบสามนะครับ ก็ ก็ใส่เอ้ยเอ้ยตัวนี้มีเซตสุสานตอนไหน <laughs> จำไม่ได้ ก็ใส่ธนูเป็นเน้นเป็นทลายนะครับ แค่นี้มันก็จะตี monster ตายเร็วมากนะครับ อย่างตอนเนี้ย ผมยืนอยู่มอนสองตัวนะครับ พอดีทำไมยืนมอนสองตัว เพราะเพราะว่า ไม่มีมอนสามตัวให้ยืนแล้ว <laughs> ที่มันเต็มนะครับ ถามว่ายืนไหวไหมมอนสามตัวก็น่าจะยืนไหวอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครว่างๆก็มาตี้ด้วยกันได้นะ ตี้นี้ผมมีแค่ห้าตัวเองนะ ขาดอีกตั้งสามตัวเนาะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผม ฝาก ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับ ช่วงที่จะมาเวลกับผมได้ก็จะเป็นช่วงสักเลเวลร้อยสิบสามถึงร้อยยี่สิบสามเนาะ เพราะของหัวตี้ผมร้อยสิบสามนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ กล่าวสวัสดีครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้ว เหลือไม่กี่วันก็จะถึงสงกรานต์แล้ววันที่สิบสามนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ แล้วก็มีความสุขกับการ เล่นเกม Yulgang ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีปาร์ตี้ให้ได้เก็บเลเวลกันชิวๆเลยก็ว่าได้นะครับ แหมคลิปนี้ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงไปหลายวันก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็ลาไปแล้วนะครับ เข้ามาทักทายเฉยๆนะ เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วผมกะจะเล่นแค่ หนึ่งจอนะครับ ตอนนี้โอ้โหล้นมาเลยนะครับ สานฝันยาวเลยนะครับ เล่นมาสามปีกะว่าจะเล่นสักปีแล้วเลิก โอ้โห นี่ยิ่งยาวมาสามปี คลิปนี้ไร้สาระมากลาไปแล้ว สวัสดีครับ